ไหนวะ
ก็วันนี้นะครับทางสำนักเขตห้วยขวางโดยฝ่ายโยธา นะครับก็ออกมาตรวจความเรียบร้อยของตึก พื้นที่หรือผู้ที่ก่อสร้าง ไม่ใช่เฉพาะที่เขตห้วยขวางนะขอเป็นทั่วกรุงเทพมหานครเลยครับ ขอให้เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยนะครับเป็นลำดับหนึ่งในเรื่องของความมั่นคงโครงสร้างตามแบบใบอนุญาตที่รับอนุญาต ขอให้ก่อสร้างตามนั้นนะครับจะได้ไม่มีอันตราย หรือเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดเสียใจอย่างที่เห็นกันอยู่บางที่ที่ตึกถล่มนะครับเท่าที่ตรวจตรงนี้ก็ใช้ได้ 100% สร้างบริเวณถนน พระราม 9 รัชดา ซอยบริษัทแกนแคแนลประมาณ35 ชั้นนะครับ ก็มาตรวจวันนี้มากำชับในเรื่องของเงื่อนไขใบอนุญาต ครับว่าในเรื่องของโครงสร้างความมั่นคงความปลอดภัยจะต้องได้แล้วก็ ความปลอดภัยในเรื่องของการป้องกันวัสดุอุปกรณ์ตกหล่นในขณะก่อสร้างเช่นสแลนอะไรพวกนี้ เท่าที่ตรวจตึกนี้ก็ใช้ได้นะครับดูตามเงื่อนไขถูกต้องตามเงื่อนไขปฏิบัติตามเงื่อนไขทั้งในเรื่องโครงสร้างความมั่นคงแล้วก็การรักษาความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่ที่ทำการก็ตาม หรือล้อมรอบกลางสแลนล้อมตึกบริเวณใกล้เคียงประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาก็จะได้รับ ความปลอดภัยก็วันนี้นะครับทางสำนักเขตห้วยขวางโดยฝ่ายโยธา นะครับก็ออกมาตรวจความเรียบร้อยของตึก พื้นที่หรือผู้ที่ก่อสร้าง ไม่ใช่เฉพาะที่เขตห้วยขวางนะของทั่วกรุงเทพมหานครเลย ขอให้เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยนะครับเป็นลำดับหนึ่งในเรื่องของความมั่นคงโครงสร้างตามแบบใบอนุญาตที่รับอนุญาต ขอให้ก่อสร้างตามนั้นนะครับจะได้ไม่มีอันตราย หรือเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดเสียใจอย่างที่เห็นกันอยู่บางที่ที่ตึกถล่มนะครับเท่าที่ตรวจตรงนี้ก็ใช้ได้ 100% สร้างบริเวณถนน พระราม 9 รัชดา ซอยบริษัทแกรนด์แคแนลประมาณ35 ชั้น ครับ ก็มาตรวจวันนี้มากำชับในเรื่องของเงื่อนไขใบอนุญาต ว่าในเรื่องของโครงสร้างความมั่นคงความปลอดภัยจะต้องได้แล้วก็ ความปลอดภัยในเรื่องของการป้องกันวัสดุอุปกรณ์ตกหล่นในขณะก่อสร้างเช่นสแลนอะไรพวกนี้ เท่าที่ตรวจตึกนี้ก็ใช้ได้นะครับดูตามเงื่อนไขถูกต้องตามเงื่อนไขปฏิบัติตามเงื่อนไขทั้งในเรื่องโครงสร้างความมั่นคงแล้วก็การรักษาความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานก็ตาม หรือล้อมรอบกลางสแลนล้อมๆตึกบริเวณใกล้เคียงประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาก็จะได้รับ